ถ้าเขาปรับให้ตามคำเรียกร้องแล้วก็ถูกต้องเนี่ยมันเป็นเรื่องดีกว่าที่ไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับหรือดื้อดึงไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ
มันจะทำให้ อ่าจากที่เดิมที่จ่ายทั่วหน้าแล้วคนไม่ได้จะทำให้เขาเสียความรู้สึกครับ
คงไม่เสียความรู้สึกหรอกครับเพราะคน ถ้าบอกว่าเป็นคนรวยเนี่ยเขาก็คงไม่ไม่อยากรับอ่ะ
มันเสียเครดิตของพรรคไหมคะหาเสียงไว้อย่างหนึ่งแล้วทำไม่ได้แบบที่หาเสียงเอาไว้
เอามันไม่ใช่ทำทำไม่ได้ทำได้แต่ว่า บางคนเขาไม่ประสงค์จะรับหรือประสงค์จะรับมันก็แตกต่างออกไปในประเด็นย่อยนะครับแต่ประเด็นประเด็นหลักทำได้นี่ก็เก่งมากครับ
ท่านครับ การที่ตอนหาเสียงบอกว่าทุกคนจะได้ แต่พอถึงเวลาทำเนี่ยฮะได้เป็นบางส่วนเหมือนที่
ไม่ใช่ก็หมาย คนที่ ไม่อยากเอาอ่ะไม่อยากจะเอาก็ ก็เราไปบังคับเขาได้ไงเขาเขาก็ไม่ใช้อ่ะอย่างผมเนี่ย จะใช้หรือไม่ใช้มันก็อยู่ที่ตัวผมใช่ไหมครับ
มันจะมีผลถึงการเลือกตั้งรอบต่อไปไหม
ไม่มีไม่มีผลไม่มีผล